ได้แล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวรักไทยกันนะคะ
นี่เป็นดอยแรกนะคะดอยแรกนะคะที่ไปนะคะ
เอามอเตอร์ไซค์ไปนะคะไปกับเพื่อนค่ะ
หมู่บ้านกกอกนะคะ
เพื่อนชวนเที่ยวรักไทยนะคะ วันนี้เพื่อนหยุดงาน
ขึ้นได้อยู่
ก็ไปกันแค่2คนค่ะ <laughs> นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปบ้านรักไทยนะคะ ก็จะขึ้นดอยค่ะ จะมีวิวให้ดูนะคะ ระหว่างทาง อันนี้ก็เป็นน้ำตกผาเสือนะคะ ตรงนี้ นี่ก็ไปกันต่อเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านนาป่าแปกแล้วนะคะ ถ้าเลยนาป่าแปกไปก็จะเป็นหมู่บ้านรักไทยแล้วนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ไม้กวาดโอ้โหเยอะมากเลยเนาะ
นี่ก็เห็นป้าเขาเก็บดอกไม้กวาดนะคะ ดอกหญ้า อันนี้ก็เป็นต้นชาเหมือนกันค่ะ ใกล้จะถึงหมู่บ้านรักไทยแล้วค่ะ นี่เข้ามาถึงแล้ว ก็จะเห็นต้นอันนี้นะคะ ต้นซากุระค่ะ บานเต็มเลยค่ะ ขึ้นมาถึงบนนี้แล้วก็อากาศก็เย็นสบายเลยค่ะ
นี่ค่ะวิวบ้านรักไทยนี่ค่ะมาถึงแล้วค่ะ ทำไมขึ้นมาถึงบนนี้แล้วหนาวจังเนี่ย ไม่มีแดดเลยไม่มีคนไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะ ดีแล้วเราก็มาวันที่แบบว่าคนไม่เยอะไม่มีคนเยอะ แล้วนี่ไงก็มีคนอยู่แต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะ ใช่ไหม
ได้แล้วเหรอ อ้าว
อันนี้ผัดไซโยเต้นะคะ อันนี้หมูผัดขิงค่ะ แล้วก็มียำใบชา ใส่หมูบด แล้วก็มันโถทอดค่ะ กินกับนมข้น
ตอนนี้อยู่รักไทยนะคะ มากินข้าวค่ะบรรยากาศดีมากค่ะหนาวหนาว
เต็มแล้วไหม
ไม่มองนะไม่มองนี่ล้นเนาะ
ไปชนแก้ว อันนี้รสชาติเป็นไงวะรสชาติ
ผมกว่า
อืม
ทุเรียนอะอร่อย มันโถทอดค่ะเนี่ยอร่อยค่ะ
ทางเดียวอ่ะเมื่อกี้ไม่ต้องขี่ทางกลับไปจอดหมดแล้วอ่ะ
อากาศเย็นมาก แล้วก็ลมก็ตีหน้านะ ไปกินมันโถทอดนะคะ อยู่รักไทยค่ะ
ตอนนี้กำลังจะกลับลงไปแล้วนะคะ ก็เลยมาแวะดูชาของชาวบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นชานะคะ นี่ เป็นสวนชา เต็มไปหมดเลยค่ะ มีแต่ต้นชาค่ะ นี่เพื่อนก็เป็นคนถ่ายให้นะคะ นี่ค่ะ มีแต่ต้นชา นี่ก็เป็นประตูทางเข้าหมู่บ้านนะคะ เนี่ยทั้งสองฝั่งก็จะเป็นต้นชาหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะ ลงจากรักไทยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปแวะที่ปางอุ๋งต่อนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เจอกัน EP หน้าที่ปางอุ๋งนะคะ บ๊ายบายค่ะ